ใครเป็นกู้ภัยบ้างช่วยออก้าด้วย น้องเป็นยังไงบ้างหรอ เป็นแผลทุกคน
เออแขนออก้าเป็นยังไงอ่ะ
ออก้าโชว์แขนให้พี่อุ้มดูสิ
ยังแสบอยู่ไหมอ่ะ
พี่อุ้มถามเนี่ยอ่ะไหนออก้าโชว์แขน
ออก้าแม่ยังแสบอยู่ไหมครับ
ไหนให้พี่อุ้มดู
อุ
เห็นไห้มอ่ะพี่อุ้ม
ย เยอะเลยอ่ะ
มันเหมือนมันพันรอบข้อมือแล้วเจ็บอยู่ไหมครับ เจ็บแล้วเหรอ
อ๋อ
อ๋อโอเคเมื่อกี้บอกแม่ไม่เจ็บตอนนี้เจ็บละพอพี่อุ้มถามเจ็บละ
อ้าว
ตอนนี้เจ็บละ อ้อนนิดนึง
ไม่เอาไอ้เจ้ากิฟมา
กินให้หมดก่อน อ่ะ ไปไหน ปวดฉี่เหรอ พี่อุ้มเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่ทอยเดี๋ยวเราปิดไลฟ์เลยก็ได้
เอองั้นเราปิดเลยละกันมันทุลักทุเลเกิน
ทุกคน <laughs> ไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะขอบคุณพี่ทอย และทุกๆคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนนุ่งกินค่ะ
ออก้ามานี่ก่อนออก้ามานี่ก่อนออก้า bye bye พี่อุ้มก่อน
บ๊ายบายออก้า
ส่งจุ๊บด้วย โอเคจับมือกันไปไปเอาไอติมโอเค bye bye นะพี่อุ้ม
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมา ใช่ดี